สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้ พามาหาน้องเพชรจ้านะครับ เดี๋ยวไปดูน้องกันครับ นี่ครับน้องเพชรจ้าทำอะไร หัดกินหญ้าเหรอ โอ้ มันจะกินหญ้า กินหญ้าเป็นแล้วเออเริ่มกินหญ้าแล้ว เริ่มกินหญ้าแล้วเพชรจ้า เพชรจ้าเริ่มกินหญ้าแล้วครับ เห็นได้ชัดเลย นี่ครับเพชรจ้าโอ้มีหญ้าส่วนตัวด้วยครับนี่ฮะหัดกินหญ้าแล้วครับตอนนี้ เริ่มหัดกินหญ้าแล้ว จับมือหน่อย จับมือหน่อยจับมือหน่อย จับมือกัน อืมครับมีกระดิ่งห้อยคอด้วยเสียงดังดี มาเลยจับมือกัน มานี่มา อืมน้ำเพชร อ้าวอ้าว อร่อยไหม อร่อยไหมนั่นน่ะ นี่นอนยังวันนี้นอนกี่รอบแล้ว เพชรจ้านี่นอนบ่อยมากเลยนะครับ มันร้อนอย่างนี้บางทีก็เห็นนอนแล้วสี่โมง สี่โมงเย็นนอน นอนบ่อยฮะช้างน้อย ไปหาคุณแม่แล้ว คุณแม่น้อยนา จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อย โอ้โอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ได้ยินเสียงเพื่อนร้องก็วิ่งมาหาแม่เลย หายคุณแม่น้อยนา คุณแม่น้อยนา มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอเคครับทุกคน เดี๋ยวมาเยี่ยมน้องเพชรจ้าใหม่นะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวลาน้องเพชรจ้าไปก่อนครับ บ๊ายบายเพชรจ้าบ๊ายบายจับมือหน่อย อ่าจับมือกันจับมือบ๊ายบาย ไปกันครับ เดี๋ยวมาเยี่ยมน้องเพชรจ้าใหม่ครับวันหลังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่สนับสนุนนะครับ สวัสดีครับผม